สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดกันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้านายดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดวัดเขาบันไดอิฐนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้เหรียญไม่รู้ที่นะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกับพร้อมนะคะ สองสี่สี่ สองสี่แปดสี่นะคะคุณลูกค้า เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญไม่รู้ที่นะคะห่วงเชื่อมนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า รายการที่หกนี้เป็นเหรียญ เหรียญ พระพุทธหล่อโบราณนะคะเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระหล่อโบราณ อืมอุ้ม อุ้มบาทนะคะไม่รู้ที่เหมือนกันนะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้เอออันนี้หนูเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อ รูปหล่อโบราณนะคะไม่รู้ที่นะคะเอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ อุ๊ย รายการที่เก้านี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เออองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ สวยๆ โอ้ย สวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สวยนะ สวยมากๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เอ่ออันนี้เป็นพระขุนแผนนะคะวะ พระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ อันนี้ไม่เคลือบนะคะ คุณตาว่าไม่เคลือบ อืม ไม่เคลือบนะคะ มันมีแบบเคลือบหรือไม่เคลือบเหรอคะ หนูก็ไม่เข้าใจแต่อันนี้แกบอกว่าไม่เคลือบ มีหลายอย่างเนอะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะ กุ บ้านกลางนะคะ องค์นี้เนอะอาสี่ร้อยบาทนะคะสวยเลยนะคะ คุณลูกค้า กรุบ้านกลางนะคะ พระขุนแผนนะคะ สี่ร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระรีรากิบการเวกนะคะ การเวกนะพระรีรากิบการเวกนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคุณลูกค้าสวยจริงๆนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี่เป็นพระกุ กูเหล็กนะคะกูเหล็กนะคะเอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะเนื้อดินหลวงพ่อกรวยนะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อดินหลวงพ่อกรวยนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนี้เป็นพระราหูธาราวดีกุลำพูนนะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้เป็นหมากทุยนะคะหมากทุย เออ อันนี้เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อืม อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะมันมีห่วงห้อยด้วยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ มันมีอะไรไม่รู้คอกแลกคอกแลกอยู่ข้างในนะคะสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะ หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วหลวงปู่เพิ่มนะคะอันอันนี้หลวงปู่เพิ่มนะคะ หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นเขานะคะ เขาถักเชือกรงรักนะกว้างสองนิ้วสูงสามนิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะนี่นะคะ อืมมันเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า หนูเอาห้าร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ